ต้องเข้าใจก่อนว่ายุโรปเนี่ยเป็นโดยพื้นฐานเป็นทวีปซึ่งเปิด
ครับ
นะครับแล้วอุดมคติของการสร้างประชาคมยุโรปคือการสร้างทวีปซึ่งมันเปิดกว้างสำหรับการอพยพจากของคนจากที่ต่างๆในยุโรปด้วยกันเองและคนจากดินแดนอื่นซึ่งข้อหนึ่งก็คือคนในยุโรปด้วยกันเองโดยพื้นฐานก็มีคนมุสลิมอยู่ไม่น้อยตุรกีก็เป็นส่วนหนึ่งของยุโรปก็มีคนมุสลิมอยู่ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนมุสลิมกับความเป็นฝรั่งเศสความเป็นยุโรปเนี่ยมันใกล้กันมากกว่าที่เราคิดเพียงแต่ว่าพอเราเอามุมมองแบบคนไทยเราจะคิดว่ามุสลิมต้องเป็นแขกใช่ไหมฮะแขกอินโดแขกมาเลหรือแขกอาหรับอะไรก็ตามแต่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม
ครับ ครับ
ฝรั่งเศสซึ่งมันควรจะเป็นดินแดนของคนผิวขาวผมทองมันมีแขกมากขึ้นเรื่อยๆมีผิวสีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงคือต้องดูอย่างนี้ก่อนว่าหนึ่งก็คือฝรั่งเศสเป็นส่วนหนึ่งของยุโรปซึ่งเป็นดินแดนที่มันมีการอพยพของคนหลั่งไหลไปมาค่อนข้างมากนะครับอันที่สองคือต้องเข้าใจก่อนว่าฝรั่งเศสเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นประเทศซึ่งมันมีความเป็นเอกภาพทางเชื้อชาติอย่างที่เราคิดเหมือนเมืองไทยเราก็จะคิดว่าเมืองไทยเป็นดินแดนของคนเชื้อชาติไทยทั้งที่จริงๆเรามีทั้งคนเชื้อชาติจีนก็มีคนเชื้อชาติมาลายคนเชื้อสายมาลายูก็มีคนมอญก็มีคนกะเหรี่ยงก็มีเยอะไปหมดฝรั่งเศสก็มีแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อที่2ก็คือต้องมองฝรั่งเศสตามความเป็นจริงว่าทุกคนที่เราเห็นเป็นคนผิวขาวผมทองเนี่ยเขามีรากฐานทางเชื้อชาติทางบรรพบุรุษเนี่ยไม่เหมือนกัน
มีคนผิวสีมากขึ้นด้วย ครับ ครับ ครับ
นะครับอันที่3ที่ต้องเข้าใจต่อไปคือฝรั่งเศสในเวลานี้เป็นดินแดนซึ่งมีคนมุสลิมอพยพไปมากที่สุดในยุโรปนะครับประมาณ 5-6 ล้านคนของคน ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับทั้งหมด 60 ล้านคนเนี่ย 5-6 ล้านคนเป็นคนมุสลิมก็คือประมาณ1ใน10นะครับเหตุผลที่ทำไมอพยพเนี่ยก็มีหลายเรื่องเช่นคนจำนวนมากที่อพยพเนี่ยเป็นคนซึ่งมาจากดินแดนที่ในอดีตเนี่ยฝรั่งเศสไปยึดเขาเป็นเมืองขึ้นในแอฟริกา
ยุคล่าอาณานิคมสมัยนู้นนะฮะ
ใช่ ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจที่ไปยึดคน
ครับ
ไปอัลจีเรียอะไรพวกนี้นะครับก็เขาก็อพยพมาอยู่ฝรั่งเศสกันเพราะฉะนั้นมี3เรื่องที่ต้องเข้าใจก่อนคือ1ฝรั่งเศสเป็นส่วนหนึ่งของยุโรปซึ่งมีผู้อพยพมากอยู่แล้วโดยพื้นฐานอันที่2ก็คือฝรั่งเศสเองเป็นสังคมซึ่งแต่เดิมก็มีความหลากหลายทางเชื้อชาตินะครับอันที่3คือฝรั่งเศสเป็นดินแดนซึ่งมีผู้อพยพคนมุสลิมมากที่สุดในยุโรปมีคนอย่างซีเนดินซีดานก็มีซึ่งก็บรรพบุรุษเป็นผู้อพยพแล้วก็เป็นมุสลิมด้วย
อืม อัลจีเรีย ครับ
นะครับเพราะตอนนี้โจทย์ใหญ่ของสังคมฝรั่งเศสคือฝรั่งเศสก็มีความเป็นชาตินิยมนะครับแล้วความเป็นชาตินิยมแบบฝรั่งเศสที่ มีลักษณะสำคัญมากคือชอบคิดว่าชาติตัวเองเนี่ยเหนือกว่าชาติอื่นเพราะว่าหนึ่งก็คือคิดว่าตัวเองเป็นประเทศซึ่งมีประชาธิปไตยเป็นประเทศแรกๆ
ครับ
เป็นประเทศที่เชื่อในเรื่องสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคเป็นเรื่องแรกๆแล้วปัญหาของฝรั่งเศสปัญหาของชาตินิยมฝรั่งเศสแบบนี้ก็คือมักจะมองประเทศอื่นเนี่ยว่าล้าหลังกว่าตัวเอง
อืม
ตอนที่ฝรั่งเศสในยุคต้นศตวรรษนี้นี่ไปตีประเทศอื่นเป็นเมืองขึ้นไปยึดลาวไปยึดเวียดนาม ก็ไปยึดด้วยเหตุผลแบบนี้นะคือเขาเชื่อว่าเขาก้าวหน้ากว่าเขาทันสมัยกว่าเขาคิดเรื่องสิทธิเสรีภาพมากกว่าเพราะฉะนั้นเขาไปยึดเวียดนามไปยึดลาวไปยึดแอฟริกาเนี่ยเพื่อช่วยให้คนที่ล้าหลังเนี่ยเจริญก้าวหน้าขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นฝรั่งเศสซึ่งผมคิดว่ามันเป็นด้านมืดของสังคมฝรั่งเศสความหลงตัวเองความคิดว่าอารยธรรมฝรั่งเศสดีที่สุดความคิดว่าวัฒนธรรมฝรั่งเศสของคนผิวขาวในปารีสเหนือคนอื่นๆมากที่สุดนะครับแล้วก็ความเป็นจริงนั้นอาจจะฟังได้ในยุคซึ่งฝรั่งเศสเป็นประเทศที่ปิดแล้วก็มี
ครับ
คนจากศาสนาอื่นเชื้อชาติอื่นมาเยอะแต่ในเวลานี้ฝรั่งเศสมีผู้อพยพมากขึ้นเรื่อยๆจะคิดว่าฝรั่งคนผิวขาวเหนือกว่าคนอื่นๆไม่ได้จะยึดติดกับค่านิยมว่าฝรั่งเศสเนี่ยต้องเป็นแบบใดแบบหนึ่งเหมือนคนปารีสทั้งหมดไม่ได้ต้องคำนึงถึงคนอพยพซึ่งเป็นคนกลุ่มใหม่ในฝรั่งเศสซึ่งตอนนี้มีประมาณ10%ของประชากรฝรั่งเศสแล้วผมเอาการ์ตูนอันนี้มาให้ดูเนี่ยเพราะว่า
ครับ
การ์ตูนนี้มันสะท้อนอารมณ์ครับคือตอนนี้เราก็มีเรื่องกรณีนิตยสารชาลีเอบโดใช่ไหมครับแล้วก็
ฮะ
มีการ ออกชาลีเอบโดฉบับใหม่ที่ว่ากันว่าพิมพ์มา3ล้านฉบับแล้วก็ล้อเลียนศาสดาของศาสนาอิสลามค่อนข้างแรงก็กำลังจะบอกว่า เสรีภาพในการพูดเนี่ยในที่สุดมันจะเอาชนะการก่อการร้ายได้นะครับแต่ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็คือการ์ตูนนี้เขียนโดยภาษาเป็นการ์ตูนของมุสลิม
อ๋อ ครับ
นะครับกาตาร์นะครับเพื่อเห็นว่าคนมุสลิมเองเขาก็มีคนกลุ่มที่เชื่อเรื่องเสรีภาพในการพูดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน
อ๋อครับ
เขาไม่ได้เป็นผู้ก่อการร้าย
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยการรณรงค์ในฝรั่งเศสเนี่ยมันเริ่มลามปามเลยเถิดไปว่ามุสลิมทั้งหมดเท่ากับผู้ก่อการร้ายแล้วสิ่งที่นิตยสารชาลีเอบโดทำคือการเอาภาพของพระศาสดาของคนมุสลิมมาเขียนบนปกในแบบที่ล้อเลียนซึ่งชาลีเอบโดบอกว่าเขามีเสรีภาพในการพูดเสรีภาพในการล้อเลียนปัญหาคือเสรีภาพในการพูดหรือเสรีภาพในการล้อเลียนแบบนี้เนี่ยมันไปกระทบกระเทือนความเชื่อของคนจำนวนมากเขา
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องฉลาดที่เราจะไปทำอะไรในเรื่องที่มันกระทบ
ลักษณะแบบไหน
กระเทือนความเชื่อซึ่งมันเป็นอัตลักษณ์มันเป็นตัวตนของคน10%ของประเทศ
ครับ
มันเสี่ยงมากกับการสร้างปัญหาแล้วก็การกระทำของชาลีเอบโดแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าคนในวงการสื่อทั้งโลกเห็นด้วยนะฮะนิวยอร์กไทมส์เนี่ยก็เป็นสื่อที่ให้ความสำคัญกับเสรีภาพในอเมริกาเนี่ยก็ไม่พิมพ์ปกของการ์ตูนชาลีเอบโดฉบับนี้ลงในนิวยอร์กไทมส์แต่ว่าชาลีเอบโดพยายามจะบอกว่าทุกคนที่รักในเสรีภาพต้องเผยแพร่ภาพการ์ตูนนี้ซึ่งเป็นภาพพระศาสดาของศาสนาอิสลาม ในรูปที่บางคนบอกว่ามีความคล้ายคลึงกับเครื่องเพศของผู้ชาย
อืม
อันนี้ก็คือปัญหานะครับนี่มันก็ทำให้คนมุสลิมในฝรั่งเศสเกิดปัญหาขึ้นมาว่าเอ๊ะ เขาต้องอยู่ท่ามกลางคนซึ่งฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นพวกผู้ก่อการร้ายอีกฝ่ายหนึ่งเป็นพวกซึ่งบอกว่าเขาเป็นพวก
เสรีจัดเนี่ยนะฮะ
เสรีจัดเขาจะอยู่ยังไงอันนี้คือความยากลำบากที่คนมุสลิมในฝรั่งเศสหรือว่าผู้อพยพจำนวนมากในฝรั่งเศสกำลังเผชิญก็คือว่าถ้าเขาเคร่งศาสนาเขาก็จะถูกคนซึ่งเป็นเสรีนิยมสุดขั้วอย่างชาลีเอบโดบอกว่าคุณเป็นพวกงมงายคุณเป็นพวกไม่เข้าใจว่าศาสนาเป็นเรื่องล้าหลังเป็นเรื่องไร้สาระ
ครับ ครับ
ขณะที่ในอีกทางหนึ่งเขาก็จะเจออีกพวกหนึ่งบอกว่าคุณเป็นพวกทรยศกับหลักศาสนาเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมุสลิมสายกลางเนี่ยจำนวนมากเนี่ยกำลังถูก ฝ่ายผู้ก่อการร้ายที่เป็นมุสลิมหัวรุนแรงกับชาลีเอบโดซึ่งเป็นเสรีนิยมสุดขั้วอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยทำให้เหมือนกับไม่มีที่ยืนในสังคมนี่ ความประหลาดของเรื่องนี้ก็คือว่าในที่สุดแล้วเนี่ย โดยผิวเผินเราจะคิดว่าพวกเสรีนิยมกับพวกคลั่งศาสนาเนี่ยมันน่าจะ เป็นคนละกลุ่มกัน
คือสุดโต่งไปคนละแนวนะอาจารย์
น่าจะขัดแย้งกันแต่ว่าผลที่ทั้งสองฝ่ายทำในเวลานี้นี่ชาลีเอบโดเขียนการ์ตูนล้อศาสดาโดยมีความคล้ายคลึงกับเครื่องเพศของผู้ชายกับสิ่งที่ผู้ก่อการร้ายที่เป็นพวกมุสลิมสุดโต่งทำเนี่ย
ครับ
ในสุดมันจะส่งผลคล้ายๆกันคือทำให้คนซึ่งเป็นมุสลิมสายกลางไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วมันผลักสังคมฝรั่งเศสทั้งหมดไปสู่จุดที่จะกลายเป็นเรื่องของการเผชิญหน้าระหว่าง คนผิวขาวผมทองกับคนอิสลามมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะคนมุสลิม 5 ล้านคนที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายผมคิดว่ามีไม่ถึง 1,000 คน แต่ด้วยการล้อเลียนศาสนาอิสลามแบบนี้ของชาร์ลี เอบโดเนี่ยมันจะทำให้เสรีนิยมในฝรั่งเศส คนผิวขาวผมทองในฝรั่งเศส กับคนอิสลามทั้งหมด 5 ล้านคนเนี่ยมีความไม่ลงรอยกันเกิดขึ้น ผมอยากจะให้ดูธงชาติของฝรั่งเศสหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยเราจะได้ยินว่าคำขวัญของประเทศฝรั่งเศสธงชาติของฝรั่งเศสเนี่ยพูดถึง 3 เรื่องนะครับ พูดถึงเสรี
เขามี 3สี
ใช่ครับเขามี 3 สีนะครับเสรีภาพความเสมอภาคและภราดรภาพนะครับ
นะฮะ
เวลานี้เราได้ยินคำพูดค่อนข้างเยอะว่า
เนี่ยนะครับธงชาติ
ใช่ครับ อันนี้คือธงชาติของฝรั่งเศสนะครับสัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศส Liberty คือเสรีภาพ Equality ก็คือ Equality ก็คือความเสมอภาค และ Fraternity คือภราดรภาพ เราจะได้ยินพวกชาร์ลี เอบโดพูดถึงคำแรกค่อนข้างบ่อยว่าเสรีภาพสำคัญที่สุด เสรีภาพในการแสดงความเห็นสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นการล้อเลียนศาสนาเป็นเรื่องทำได้เป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ฝรั่งเศส
ครับ
แต่ความเป็นฝรั่งเศสคำที่ 3 ที่สำคัญคือคำว่า fraternity fraternity หมายถึงภราดรภาพ หมายถึงความเป็นพี่เป็นน้อง หมายถึงการอยู่ร่วมกัน หมายถึงการทำอะไรต้องนึกถึงคนกลุ่มอื่น ๆ ในสังคมด้วย
ครับ
การนึกถึงคนกลุ่มอื่น ๆ ในสังคม การนึกถึงสังคมว่ามันต้องอยู่ร่วมกันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นฝรั่งเศส ไม่น้อยกว่าการเชิดชูเรื่องเสรีภาพส่วนบุคคล แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าชาร์ลี เอบโดกำลังจะทำให้คนฝรั่งเศสจำนวนคิดว่าเสรีภาพส่วนบุคคลสำคัญที่สุด โดยไม่คิดว่าการล้อเลียนศาสนามันคือการล้อเลียนตัวตนล้อเลียนความเชื่อในที่สุดเนี่ยมันสร้างปัญหากับการอยู่ร่วมกันกับคนกลุ่มอื่นๆในสังคม